ลำดับที่สองความโศกเกิดจากสิ่งที่รัก พระพุทธภาษิต ปิยโต ยายเตโสโก ปิยโตชายเตพยัง ปิยโตวิปมุตตัสสะ นัตถิโสโกกุโตพยัง แปลความว่า ความโศกเกิดจากสิ่งที่รัก ความกลัวในวงเล็บภัย เกิดจากสิ่งที่รัก ความโศกและความกลัวย่อมไม่มีแก่ผู้ที่พ้นแล้วจากสิ่งที่รัก อธิบายความ พระพุทธภาษิตนี้แสดงว่า สิ่งที่รักเป็นที่ตั้งแห่งความโศก และความกลัว เมื่อไม่มีที่รักความโศกและความกลัวก็ ปราศนาการไปด้วยเพราะไม่มีที่ตั้ง อุปมาเหมือนแผ่นดินเป็นที่ตั้งแห่งสัตว์บุคคลและทรัพย์สินทั้งหลาย ทั้งที่เป็นสังหาริมะและอสังหาริมะ เมื่อมีที่รักความกังวลและความหวงแหนก็ตามมา เพราะความกังวลและหวงแหนนั้นเป็นเหตุเป็นเหตุเป็นปัจจัย ความโศก และความกลัวก็ตามมา โศกเมื่อต้องพลัดพรากจากที่รักหรือที่รักพลัดพรากจากไป กลัวว่าที่รักจะเปลี่ยนแปลงเป็นอื่นไปไม่ยั่งยืน จิตที่ความโศกและความกลัวยังย่ำยีได้นั้นคือจิตที่ยังมีความรักยังคล้องในสิ่งที่รัก ยังไม่ปราศจากธุลีคือราคะโทสะและโมหะ ยังไม่เกษมจากโยคะคือกามภพทิฏฐิและอวิชชา เรื่องต่อไปนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นได้ เรื่องกุดุมพีคนหนึ่ง เมื่อพระศาสดาประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี กุดุมพีคนหนึ่งที่เมืองสาวัตถีนั้นเศร้าโศกเพราะลูกตายเขาไม่อาจห้ามความเศร้าโศกถึงบุตรได้ ไปป่าช้าร้องไห้ทุกวัน เช้าวันหนึ่งเวลาใกล้รุ่ง พระศาสดาทรงตรวจดูอุปนิสัยของเวไนยสัตว์ตามพุทธประเพณี ได้ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติมรรคของกุดุมพีนั้น จึงเสด็จไปทรงเยี่ยมสนทนาปราศัยกันแล้ว กุดุมพีกราบทูลถึงความโศกของตน พระศาสดาจึงตรัสบอกว่า อย่าเศร้าโศกเลยความตายมิใช่มีในที่เดียวมิใช่มีแก่คนคนเดียวแต่ความตายเป็นสิ่งสาธารณะแก่คนและสัตว์ทั่วไป ภพยังมีอยู่เพียงใดความตายก็ยังมีอยู่เพียงนั้น สังขารชื่อว่าเที่ยงย่อมไม่มีสักอย่างเดียว เพราะฉะนั้นท่านพึงพิจารณาด้วยปัญญาอันลึกซึ้งว่า สิ่งมีความตายเป็นธรรมดา ตายแล้ว สิ่งมีความแตกเป็นธรรมดาแตกแล้ว ไม่พึงเศร้าโศกควรเจริญมรณสติอย่างเดียว บัณฑิตแต่โบราณเมื่อลูกตายก็หาเศร้าโศกไม่ พิจารณาเห็นว่าสิ่งมีความตายเป็นธรรมดาตายแล้วสิ่งมีความแตกเป็นธรรมดาแตกแล้วไม่เศร้าโศก กุดุมพีอ้อนวอนพระพุทธองค์ให้ทรงแสดงเรื่องของ โบราณกะบัณฑิต พระศาสดาจึงทรงแสดง อุรคชาดก ในปัญจกนิบาตแล้วตรัสถึงคำของโบราณกะบัณฑิตผู้ปรารภถึงลูกที่ตายว่า บุตรของเราเมื่อสรีระใช้ไม่ได้แล้ว ละสรีระของตนไปเหมือนงูลอกคราบ เมื่อบุตรของเราตายจากไปแล้วเขาถูกเผาอยู่ไม่รู้ถึงการปริเทวนาของพวกญาติ เพราะฉะนั้น เราจึงไม่เศร้าโศกถึงบุตรนั้น เขามีคติเช่นใดก็ไปสู่คติเช่นนั้นเอง พระศาสดาตรัสต่อไปว่า บัณฑิตการก่อนเมื่อบุตรตายแล้วมิได้เศร้าโศกอย่างท่าน แต่เขากลับอธิษฐานใจทำงานอย่างเดิม และเจริญมรณสติเป็นประจำ ขอท่านจงทำอย่างนั้น ด้วย ความโศกก็ตามภัยก็ตามย่อมเกิดเพราะอาศัยสิ่งที่รักโดยแท้ ดังนี้แล้วตรัสพระพุทธภาษิตว่า ปิยโตชายเตโซโกเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น เมื่อจบเทศนากุดุมพีได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้วแล